เข้าใจความรักว่าเป็นอย่างไร ฉันเพิ่งเข้าใจความหมายที่มี
เออ
เพราะฉันได้ลองเรียนรู้ว่ามันมีแต่ความจริงใจให้แก่กันบลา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 
ครับ
อ๋อเพราะฉะนั้นไงจึงวิงวอนให้เธอนั้นได้โปรดมองฉันและเปิดใจ
เออ
เพราะบางทีเรานั้นอาจจะคู่กัน
ครับ
เป็นคนร่วมฝันที่ตามหากันมานาน
อ๋อมันอย่างนั้นเลยฮะ
เออเนี่ย
ในแง่นี้คุณมีคุณจิ๊บมีความเห็น
ครับ
อ่ะพี่โบยังไง
อะไรไหมฮะ
เธอเนี่ยเธอที่ดังอยู่เนี่ยเธออาจเป็นมากกว่ารักนะ
อืม
เพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิตผมเนี่ยใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อตามหาและรอคอยเธอมาแสนนาน
อ๋อ แต่ให้ตายสิจิ๊บโฟ
ฮะ
หัวใจพี่สลายเมื่อเธอเนี่ยเดินไปกับเขา
เอ
เออ
อ
ไม่คำนึงถึงเรื่องเรา
โอ้โห
ที่เคยได้สร้างมาเลย
อืม
แต่ฟ้าร้อนแดดร้อนฝนตกเธอก็มาฝนเหนื่อยเมื่อยล้าฝนมาเธอก็ไป
เออ เออ
และจะมาเปรียบกับพี่อย่างเช่นขอนไม้ได้โอ้ย
เออ
ให้รักเธอมากแค่ไหน
ไม่
ผุ
ยอม
ต้องรักเลยไม่ต้องรักเท่าฟ้าแต่ขอให้รักเท่าเดิม
พังไป โอ้โห
เออ
ไม่ต้องมีเพิ่มเติมนะ
แค่ใช้น้ำค้างแค่รอประทังตายังมองชื่นชมแค่เพียงดอกไม้ไม่เคยคิดมองตัวเอง
Stop. You say it's best when you say nothing at all.
โอ้โหชนะเลยอ่ะ
มาเงียบเว้ย
มันโอ้มันมา
แต่ชั่วดีอยู่ในกะโหลกมาเขกโป๊กโป๊กจำไว้ให้ดี
ว้าย
เดี๋ยว
เดี๋ยว
เพลงรัก
เพลงรักตรงไหน
เพลงรักพี่
ไม่มี
ล่ะ
เพลงรักพี่ไป
เพลงรักไม่มีแขกมาก่อนไปมาก่อนไป
เออไม่มีเขตกะโหลกพี่
รักศาสนาไงฮะ
อ๋อรักศาสนาอ๋
โอเค
รัก
อ
สุดอ้างว้างสตีฟเดวิดตดดังปิดโดเรมอนมาดม
เฮ้ย
โดเรมี่ควักขี้เต่ามาดม
เดี๋ยวไปเพลงกีฬาสีแล้ว
เออ เดี๋ยวเต้ก็มาไก่ย่างถูกเผาหรอก
ถึงใครแล้ววะเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้
เออ
ไม่ต้องถึง